สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้มีสินค้าใหม่มาแนะนำค่ะ ตัวนี้ของเราจะเป็นข้อกั้นสำหรับข้อกั้นเนี่ยตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้กั้นตรงประตูก็ได้หรือบริเวณที่ต้องการที่จะกั้นน้องไม่ให้ออกข้างนอกก็ได้ค่ะ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยนะคะ ตัวนี้ของเรานะคะลูกค้าขาในเซ็ตจะมีให้ก็คือแผ่นประตู หนึ่ง ชิ้น แล้วก็จะมีนะคะ ตัวยึดติดกับประตูให้นะคะถึง สี่ ชิ้นเลย ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าพี่ๆประกอบแล้ว รู้สึกว่าขนาดประตูเนี่ยมันเล็กกว่าบริเวณพื้นบ้านลูกค้า ลูกค้าสามารถซื้อตัวแผ่นขยายเพิ่มได้ ซึ่งตัวแผ่นขยายนะคะ น้องจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปใส่เพิ่มได้เลยนะคะ
Okay.
ตัวคอกตัวนี้ของเรามีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ถึง สอง ขนาดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ เวลาเราประกอบมันจะอยู่ในลักษณะไหนสำหรับวิธีการประกอบตัวนี้นะคะ ลูกค้าแค่เอาตัวแผ่นตัวนี้นะคะ วางกึ่งกลางระหว่างประตูหลังจากนั้นนะคะ ลูกค้าก็ใส่ตัวเชื่อมแบบนี้นะคะ และลูกค้าก็หมุนนะคะ สีขาวนี้ให้ตัวกั้นตรงนี้มันติดกับประตูนะคะ แล้วก็ดันให้แน่นได้เลย ประตูของเรานะคะ
Okay.
ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเปิดได้สองฝั่งก็คือได้ทั้งฝั่งหน้าแล้วก็ฝั่งหลังเลย วิธีการเปิดน้องจะมีตัวเลื่อนนะคะ ลูกค้าแค่เลื่อนมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วลูกค้าก็ยกเขาให้ออกจากล็อกนะคะ แล้วลูกค้าก็เปิดได้เลย ประตูถ้าลูกค้าเปิดไม่สนิทน้องก็จะกลับมา แล้วก็ปิดล็อกอัตโนมัติ แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยอยากเปิดให้น้องเปิดค้างลูกค้าต้องดันน้องแบบสุดไปเลยค่ะอ่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ถ้าลูกค้าบ้านไหนนะคะ ชอบตัวนี้สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าข้างล่างนะคะ หรือว่าอยากดูสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมสามารถกดจิ้มดูได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมีราคาพิเศษให้เฉพาะในไลฟ์นะคะ มีไลฟ์ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปทุกวันเลย ใครว่างมาเจอกันค่ะ